โอ เด โอ วายนบขึ้นวางเริงกลางเก้ากระหม่อม สูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบน้องทีเจติยาบัน
ในส่วนของวันนี้นะครับพิธีการของเรานะครับก็อยากจะขอ กราบนมัสการ นำเรียน ทางพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงแล้วว่า กำหนดการของเราในวันนี้จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกา นะครับ สิบนาฬิกาตรงก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ทรงธรรมศักดิ์สิบรูป เจริญพระพุทธมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์หลังจากการเจริญพุทธมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เชิญท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นได้ทอดผ้าบังสกุลและก็จะได้อัญเชิญในส่วนของเจ้าภาพทั้งสามคณะได้ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับใน พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ ได้ได้ครับได้ได้ครับ นะครับก็จะได้เข้าถวาย ครับ พระคุณเจ้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับเจ้าภาพได้ถวายเสร็จแล้วก็จะได้กรวดน้ำรับพรอนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในภาคเช้าในส่วนของการสวดพระพุทธมนต์ในภาคเช้านะครับส่วนในภาคบ่ายนะครับก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ภาคบ่ายจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพิธีการก็คือจะเริ่มจากการ บูชาดอกไม้ไหว้พระรับศีล แล้วก็จะได้ประกอบพิธีในส่วนของการสวดมาติกาบังสกุลโดยกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์ทรงธรรมศักดิ์ยี่สิบรูปขึ้นสู่อาสน์และประกอบพิธีสวดมาติกาบังสกุลในภาคบ่ายแล้วก็จะได้เชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานได้ ทอดผ้าบังสกุลหลังจากนั้นเจ้าภาพในส่วนของการถวาย จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมก็จะได้เข้าถวายเป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นการ กรวดน้ำรับพรนะครับกรวดน้ำรับพร เมื่อกรวดน้ำรับพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุทิศส่วนกุศลให้หลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่พิธีการทางด้านพิธีประชุมเพลิงนะครับพิธีประชุมเพลิงซึ่งวันนี้ก็จะมีท่านอิสราโพเงิน ในอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับจะมาเป็นประธานในส่วนของฝ่ายคฤหัสถ์ในเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและนอกจากนั้นก็จะมี พระเถรานุเถระ เป็นประธานในฝ่ายบรรพชิตนั้นก็คือ ท่านเจ้าคุณพระวินัยเมธีนะครับพระวินัยเมธีนะ เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุทธ์วัดป่าศรีสำราญจะมาเป็นองค์ประธานในส่วนของบรรพชิตในการประชุมเพลิงวันนี้นะครับอันนี้ก็นำเรียนพี่น้องพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ของเราได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ